อะไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
มันปรับราคา โอ้ยอย่างนี้ก็กะปรับขึ้น โอ้ยต้มอย่างนี้เลย
จ้าขอบคุณค่ะ เปิดรุ่นสิ
เอาเลยน้องเดินตามสบาย
ผมบอกใจเลย347
เชิญค่ะ
47 7 3ใครไม่มียัง งอน วิบวิบวิบ
เว็บ
2 ใจค่ะ 2
ใครจะมานี่
มาที่
เดี๋ยวไปเอง
วันนี้พวงเคยบ้านแต่ก็ไม่เคยพัก
นี่นะ นี่เราคนมันเดียวเลยเราคนมันเดียวเราช่วยกันลาเลยนี่คนมันเดียวกัน
คนบ้านเรา
เออคนมันเดียวช่วยกันลาคือเรา
ดีจัง
โล20ค่ะไปไงกันได้พี่ไม่ไป โล20บาทแล้วค่ะ ลูก5 บาทค่ะ อันนั้นต้องนั่นไป
บ้านนี้ไข่เป็ดเอามาจากไหนคะ
ไข่เค็มค่ะไข่เค็ม
เออแล้วไข่เป็ดเอามาจากไหนคะ
ไข่เค็มละโนดค่ะ
สั่ง ออระโนด
ไข่เค็มโนด
ไข่เค็มระโนดเนี่ย ตอนนี้เหมือนไข่เขาปรับขึ้นแผงหนึ่งกี่ตังค์นะคะ โดยประมาณเฉลี่ยค่ะ
20 ตังค์
ต่อฟองเหรอคะ
บางเบอร์ค่ะบางเบอร์
บางเบอร์เท่าไหร่นะ20 ตังค์
บางเบอร์20บางเบอร์10แล้วแต่
10 ถึง 20 ตังค์เหรอคะ
ค่ะ
ตอนนี้เหมือนเบอร์ศูนย์เท่าไหร่หรอคะ
ขายนะ 447
ค่ะ 47คือ
4 บาท 70
เบอร์0เหรอคะ4บาท 70จากวันก่อนเท่าไหร่
45
45แล้วเบอร์ไหน
ร้อนร้อน
เบอร์0แล้วเบอร์1เหรอ
เบอร์ 1 42
วันก่อนเหรอคะ
ก็ 42
อ๋อยังราคาเดิม
ค่ะ
เขาปรับขึ้นบางเบอร์เหรอ
บางเบอร์
เบอร์ 1ค่ะ แต่ว่าถ้าไข่ราคาลดลง
เราสั่งไม่ได้
อ๋อ
วันก่อนมันปรับลดเบอร์เล็ก
ค่ะ
ตอนนี้เบอร์เล็กก็กดเบอร์ใหญ่ออก เบอร์ใหญ่มันไม่มี
แล้วมาวันนี้ก็เลยนั่น
ก็เลยปรับเบอร์เล็กขึ้น
วันนี้ปรับเบอร์เล็กใช่ไหมคะ
ก็เบอร์ใหญ่นิดหน่อย
เบอร์ไหนนิดหน่อย